I know you told your friend you're not okay.
ณอาคารสถานที่จัดงานแต่งงานนาสขอร้องให้รูปีช่วยไปพูดโน้มน้าวให้เนมัตยอมแต่งงานกับอัตวิทย์เพื่อที่เธอจะได้แต่งงานกับนิคิวตามเงื่อนไขของชามเชรูปี้บอกนาสว่าเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้นาสไม่พอใจหนีมาที่ห้องแต่งตัวนาสขอร้องให้เนมัตทำเพื่อเธอเนมัตปฏิเสธบอกว่าเธอรักเอกัมนาสทวงเนมัตถึงสัญญาที่เนมัตเคยบอกว่าจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเนมัตโทรถามเอกัมว่าเขาอยู่ที่ไหนและเขาตามหามาริกาพบหรือไม่เอกัมปฏิเสธเนมัตบอกว่าเธอต้องการที่จะคุยกับเขาเอกัมบอกเขาจะส่งที่อยู่ให้เธอที่ประรำพิธีชามเชถามรูปีว่าเขาตัดสินใจได้แล้วหรือยังรูปี้บอกเขาขอเวลาเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเนมัตจะมาให้คำตอบแก่ทุกคนอัตวิทย์บอกเขาไม่สามารถแต่งงานกับเนมัตได้ชามเชบอกการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับเนมัตเพียงคนเดียวอีกด้านหนึ่งจัสมินถามเชลลี่ว่าเนมัตหายไปไหนเชลลี่บอกเนมัตไปหาเอกัมต่อมาเนมัตมาหาเอกัมที่บ้านหลังหนึ่งเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับเงื่อนไขของชามเชเอกัมยืนนิ่งเฉยนึกถึงตอนที่เขาพบมาริกาที่บ้านของเขามาริกาเล่าเรื่องเนมัตกับอัตวิทย์ให้เขาฟังเนมัตเห็นเอกัมดูผิดปกติก็สงสัยมาริกามาที่นั่นเนมัตเห็นมาริกาจะเข้าไปหาแต่มาริกาหยุดไว้บอกให้เธอเลิกเล่นละครเนมัตสงสัยว่ามาริกากำลังพูดถึงเรื่องอะไรมาริกาต่อว่าเนมัตว่าเป็นคนโกหกเอกัมเปิดเครื่องฉายภาพแสดงภาพถ่ายเนมัตกับอัตวิทย์ตอนที่อยู่ใกล้ชิดกันหลายภาพเนมัตเห็นภาพเหล่านั้นก็ตกใจบอกเอกัมกับมาริกาว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาเห็นเธอรู้ว่าใครเป็นคนทำแบบนี้แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงมาริกาต่อว่าเนมัตบอกว่าเนมัตได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเธอถอดแหวนมั่นโยนทิ้งไปบอกให้เนมัตไปแต่งงานกับอัตวิทย์มาริกาเดินจากไปเนมัตร้องไห้พยายามอธิบายให้เอกัมฟังเอกัมก็ยังคงนิ่งเฉยไม่มองหน้าเธอเนมัตบอกให้เขาพูดอะไรบ้างเอกัมบอกเธอว่าเขาเคยเชื่อใจเธอแต่เธอทำให้เขาคิดผิดวันนี้เธอได้ทำลายความเชื่อใจของเขา เขาบอกให้เธอลืมเขา วันนี้เรื่องราวของพวกเขาได้จบลงแล้ว เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ ห้า ร้อยสี่สิบสอง เนมัตพยายามจะพูดกับเอกัมแต่เอกัมบอกเขาไม่อยากจะฟังอะไรอีกบอกให้เธอออกไปจากชีวิตของเขาที่งานแต่งสาธิตโทรบอกเนมัตให้รีบกลับมาเพราะนาสขังตัวเองอยู่ในห้องและคิดจะฆ่าตัวตายเธอกับเลิฟลี่เชลลี่ช่วยกันเคาะประตูเรียกนาสนาสแกล้งถือมีดบอกว่าเธอจะฆ่าตัวตายต่อมาเนมัตกลับมาบอกให้นาสเปิดประตูห้องแต่นาสปฏิเสธทำท่าจะเชือดข้อมือตัวเองทุกคนเห็นก็ตกใจร้องห้ามเนมัตตัดสินใจใช้เชิงเทียนทุบกระจกและเข้าไปในห้องเธอตบหน้านาสด้วยความโกรธคว้ามีดโยนทิ้งนาสก็โวยวายว่าอยากตายเชลลี่บอกให้เนมัตยอมแต่งงานกับอัตวิทย์เพื่อเห็นแก่นาสเนมัตตัดสินใจและบอกนาสว่าเธอพร้อมที่จะแต่งงานกับอัตวิทย์แล้วเชลลี่ดีใจออกมาบอกทุกคนที่ประรำพิธีว่าเนมัตตกลงที่จะแต่งงานกับอัตวิทย์แล้วนิคิวดีใจในขณะที่อัตวิทย์และครอบครัวสันทูต่างก็ตกใจรูปี้รีบมาที่ห้องแต่งตัวบอกเนมัตว่าเขารู้ว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพื่อนาสเทโจก็เคยถูกบังคับให้ทำแบบนี้แต่เขาจะไม่ยอมให้เนมัตตัดสินใจผิดพลาดเด็ดขาดเนมัตบอกเธอไม่ได้ถูกใครกดดันรูปี้ถามว่าเธอไปคุยกับเอกัมว่าอย่างไรบ้างและเอกัมยกโทษให้หรือไม่เนมัตนิ่งเงียบและทรุดนั่งลงกับพื้นรูปี้จะโทรถามเอกัมแต่เนมัตห้ามไว้เธอบอกรูปี้ว่าเธอต้องการจะเดินหน้าต่อไปเธอต้องการจะให้รูปี้สนับสนุนเธอรูปี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนมัตบอกให้รูปีอย่าได้เพิ่งถามอะไรเธอตอนนี้บอกให้เขาไปเตรียมงานแต่งงานให้เธอ ที่ทางเดินอัตวิทย์บอกชามเชว่าเขาแต่งงานกับเนมัตไม่ได้เพราะเนมัตไม่ได้รักเขาชามเชบอกเขาจะไม่ยอมเสียทุกอย่างไปบอกให้อัตวิทย์ทำให้เนมัตลืมเอกัมให้ได้ที่มุมหนึ่งของปรำพิธีจัสมินอธิบายแผนการของเธอให้เชลลี่ฟังว่าเธอเตรียมผ้าคลุมหน้าสองผืนที่เหมือนกันเอาไว้ให้กับนัสกับเนมัตและให้เชลลี่สลับตัวนัสกับเนมัตเมื่อเธอส่งสัญญาณบอกให้อีกด้านหนึ่งชามเชและครอบครัวเตรียมตัวให้อัตวิทย์กับนิคิวชามเชบอกรามากับนิรูว่าเขาจะออกไปบอกพวกนักข่าวว่าอัตวิทย์จะแต่งงานกับเนมัตไม่ใช่มัลลิกาเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสามที่ห้องแต่งตัวนัสกับเชลลี่ช่วยกันแต่งตัวให้เนมัตเลิฟลี่ปลอบสาธิตว่าเรื่องนี้เป็นความปรารถนาของพระเป็นเจ้านัสบอกให้ทุกคนอย่าเศร้าโศกเพราะอัตวิทย์เป็นคนดี และเขาจะดูแลเนมัตให้มีความสุข รามากับนีรูมาแอบดูเนมัตที่ห้องแต่งตัว รามาสงสัยว่าทำไมเนมัตถึงได้ยอมตกลงแต่งงานกับอัตวิทย์ เชลลี่เอาผ้าคลุมหน้าของจัสมินมาคลุมให้นาสกับเนมัต สาธิตเห็นก็สงสัยเพราะปกติเจ้าสาวไม่ต้องใช้ผ้าคลุมปิดบังใบหน้า เชลลี่บอกสาธิตว่าเจ้าสาวที่แต่งงานพร้อมกันต้องใช้ผ้าคลุมหน้าเอาไว้ ไม่อย่างนั้นจะต้องพบเจอโชคร้าย สาธิตก็ยอมตกลง เชลลี่แอบหันไปส่งสัญญาณให้จัสมินที่อยู่นอกห้องแต่งตัว จัสมินคิดว่าแผนการของเธอนั้นจะต้องสำเร็จ ต่อมาอัธวิทย์กับนิคิวมานั่งรอที่ประรำพิธี รามาบอกชามเชว่าเธอไม่ชอบเนมัต ชามเชบอกเธอว่าถึงอย่างไรเนมัตก็จะต้องมาเป็นสะใภ้พวกเขา จัสมินปลอมตัวเป็นนักเต้นรำมาต้อนรับเจ้าสาว นาสกับเนมัตถูกพามาที่ประรำพิธี ทันใดมีคนพ่นควันบางอย่างเข้ามาในงาน จัสมินส่งสัญญาณให้เชลลี่ เชลลี่แกล้งเต้นรำกับนาสและเนมัตโดยสลับตำแหน่งของทั้งสอง จากนั้นทั้งสองก็ถูกพามานั่งที่ประรำพิธี โดยที่นาสคู่กับอัตวิทย์และเนมัตคู่กับนิคิว ที่บ้านครอบครัวรันทาวา เขาฉีกทำลายรูปถ่ายของเขากับเนมัตด้วยความโกรธและจุดไฟเผา เขาเห็นชายผ้าคลุมไหล่ของเนมัตขาดติดเสื้อของเขามา ก็คิดได้ว่าเขาจะต้องไปหยุดการแต่งงานของเนมัตเพราะเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ ที่งานแต่งงานพิธียังคงดำเนินต่อไปโดยมีจัสมินนั่งอยู่ห่างๆ รูปี้ร้องไห้ที่เขาไม่สามารถทำให้เนมัตมีความสุขได้ สาธิตปลอบรูปี้ว่าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ ต่อมาเชลลี่แอบมาหาจัสมินที่ทางเดิน บอกว่าเธอกลัวว่าจะถูกคนอื่นจับได้ จัสมินบอกให้เชลลี่ไม่ต้องกังวล เพราะเธอจะกลับแคนาดาเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว เธอเอาชุดเครื่องเพชรมาให้เชลลี่ บอกให้เชลลี่เก็บเอาไว้ให้นัสเป็นของขวัญหลังแต่งงานแล้ว ต่อมาที่ประรำพิธีเนมัตมองที่มือของเจ้าสาว และเห็นสร้อยข้อมือเส้นเดียวกับที่นาสซื้อให้นิคิวก็ตกใจ คิดว่าเธอกำลังทำพิธีอยู่กับนิคิวไม่ใช่อัตวิทย์
As you fade away. As you fade away.